เอาละค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจบริการนะคะสำหรับวิชานี้อาจารย์เมื่อกี้ที่หายไปพักหนึ่งอาจารย์ไปนั่งแปล <laughs> ไปนั่งแปลให้ โอ้ยอ่ะจุดประสงค์รายวิชานะ ก็คือให้เข้าใจหลักภาษาอังกฤษในธุรกิจบริการนะคะ สามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยสื่อสารรู้ถึงเจตคติ ถ้าเป็นคนไทยพูดนะ วิชานี้สอนถึงจิตวิทยา มันเป็นจิตวิทยาการดูมารยาทของคน จิตวิทยาการสื่อสารกับคนหรือดู acting ของคนว่าเฮ้ยเขามี protection กับเรายังไง หรือ <coughs> เขามีส่วนร่วมกับเรายังไงนะคะ ให้ศึกษาดูง่ายๆนะ สมรรถนะเนี่ยเขาต้องการให้เรารู้เกี่ยวกับมารยาททางสังคมของเจ้าของภาษา ซึ่งพอพูดถึงมารยาททางสังคมเนี่ยความจริงหัวข้อมันเพียบเลยเห็นไหมนักศึกษาดูนะ1 3 4 5 6โอ้มันเยอะมากเลย อาจารย์ก็เลยยกมาหนึ่งหัวข้อที่อาจารย์มองว่า นอกจากภาษาไทยคุณได้แล้ว ภาษาอังกฤษคุณก็ได้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างเกี่ยวกับมารยาททางสังคมมาให้นักศึกษาดูนะ เอาละดูมารยาทภาษาอังกฤษคำสุภาพที่ควรจำพูดภาษาอังกฤษให้สุภาพนะคะนักศึกษา เวลาที่คุยนะคะ เวลาที่เราดูมารยาททางภาษาอังกฤษเนี่ยคำพูดที่สุภาพนักศึกษาดูนะ คนต่างชาติมักจะมีพูดให้สุภาพก็คือ please คำแรกนะคะคำแรกตัวนี้ก็คือ please P L E A S E please please ก็คือได้โปรดนะคะ ขอนะคะ please คือมันเป็นลักษณะเหมือนการแบบอ้อนวอนขอร้อง มันทำให้สำนวนนะดูนุ่มลงอย่างเช่น สมมุติเราจะแบบ ขอดินสอเงี้ย a pen please I want a pen ฉันต้องการดินสอ เห็นไหมมันดูห้วนๆนะ I want a pen please ฉันต้องการดินสอมี please เข้าไปด้วยนะโอ้ยได้โปรดเถอะนะคะ หยิบดินสอให้ฉันหน่อยนะคะ เอ้ยหยิบปากกาให้ฉันหน่อยนะคะ อะไรอารมณ์ประมาณนี้ please ก็คือทำให้ประโยคมันดูนุ่มนวลอ่อนหวานลงนะคะ เป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะ เป็นมารยาทสุภาพที่นักศึกษาควรจะนำไปใช้ เหมือนเวลาที่เราคุยคนไทยค่ะ เราอยากคุยกับใครอยากขอร้องใคร เราก็อยากจะพูดเขาดีๆอ่ะ ถูกไหมเออ พูดเพราะเพราะพูดดีๆนะคะ please ต่อไปค่ะ you welcome you welcome คำนี้นะคะก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ ยินดีค่ะ หรือไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ you welcome เหมือนใครมาถามทางเราหรือขอความช่วยเหลือเราเนี่ย ถ้าเป็นทางการเป็นมารยาทที่สุภาพ เราก็จะ you welcome ยินดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าแบบสนิทกันแล้ว โอเค โอเค อันนี้คือคนสนิทกัน เห็นไหมเราจะเห็นความเป็นทางการกับความไม่เป็นทางการนะ you welcome คำนี้นะคะ ต่อไป thank you Thank you thank you thank you คำนี้ก็คือขอบคุณนะคะ ไม่ใช่ thank you นะ Thank you คือขอบคุณ ซึ่งคำนี้อาจารย์เชื่อว่าเป็นคำฮิตติดปากคนไทยค่ะ ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะแบบเข้าใจในคำนี้ง่ายๆเลย I was happy to do it โอ้ยฉันดีใจจังเลยที่เธอทำให้ฉัน อะไรอย่างเงี้ย ฉันมีความสุขมากเลยนะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบอ้อนๆนิดๆนะคะ แต่ดูนะมันคือคำสุภาพที่เราควรจำและควรใช้นะ ใครทำอะไรให้เราแทนที่เราจะบอกว่า thank you อย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ แต่ถ้าสมมติบอก I was happy to do it โอ้ยฉันดีใจมากเลยที่คุณทำให้เราเป็นไงคะ อารมณ์เปลี่ยน ทีนี้สามารถใช้เพื่อนได้อีกเยอะเลยนะเพื่อนทำให้ หรือ may I อ๋อ may I ก็ได้นะ may I ก็คือเป็นการเหมือนขออนุญาตเคยได้ยินประโยคนี้ May I come in please ขออนุญาตเข้าห้องหน่อยได้ไหมคะ เห็นไหมนักศึกษามี please ด้วย May I come in please เนี่ย may I โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษที come in เนี่ยเห็นไหม May I come in please ขออนุญาตเข้าไปด้านในได้ไหมคะ เป็นประโยคที่นุ่มนวลไปอีกอะแทนที่จะแบบ may I คือขอเหมือนขอทำอย่างนี้ ขอทำอย่างนี้ได้ไหมนะคะ อ่ะ มาประโยคต่อไป Excuse me excuse me ก็คือขอโทษนะคะ แล้วเราก็จะถาม ไม่ใช่แบบไปชนเขาแล้ว excuse me ไม่ใช่นะ สถานการณ์ผิดกับนักศึกษา excuse me ก็คือในตัวนี้ก็คือเราขอโทษ เราขอโทษเพื่อจะถามเหมือนแบบขอโทษนะคะ หลบทางหน่อยได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยเราใช้ excuse me ได้ แต่ถ้าเราเดินไปชนเขาปึ้ง แล้วไป excuse me อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้อาจจะโดนตบกลับมานะคะ เราก็ต้องแบบ ถ้าเราเดินไปชนเขาโอ้ sorry sorry เอา sorry อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยดีกว่า แต่ถ้าเราต้องการจะขอทาง excuse me หรือต้องการจะขอความช่วยเหลือเขาใช้คำว่า excuse me นะคะ Pardon me pardon pardon me ก็คือคล้ายๆกับ excuse me ค่ะ ลักษณะคล้ายกันเลย แต่ pardon me เนี่ยจะใช้ในรูปแบบที่เป็นทางการมากกว่า Pardon me นะ Pardon me คืออาจจะแบบเป็นรูปแบบทางการหรือพวกนักธุรกิจชอบใช้คุยกัน แต่ว่าถ้าสนิทมาระดับก็หรือว่าเป็นคนที่เรามองดูแล้วว่าเขาไม่ใช่เป็นถือเนื้อถูตัวอะไรเงี้ย เราก็ใช้คำว่า excuse me ได้นะคะ อันนี้ก็คือ I beg your pardon อันนี้เป็นประโยคเฉยๆนะ เวลาที่เราต้องการให้คนอื่นพูดในสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วเนี่ย I beg your pardon นะคะ สุดท้ายก็คือ I'm sorry ค่ะ I'm sorry คือขอโทษ ประโยคนี้คือขอโทษ เห็นไหมคะ มารยาทภาษาอังกฤษเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกับคนไทยเลยนะนักศึกษา คนไทยชอบ คนอังกฤษ คนต่างชาติก็ชอบคนที่พูดจาสุภาพและไพเราะเช่นเดียวกันกับคนไทยนะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะมีข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้อ อ่ะ ต่อไป โหยิบมากเลยนะคะ อันนี้อาจารย์ทำแปลอย่างรวดเร็วไว้ให้ อาจารย์แปลไว้ให้เนี่ย คือรีบทำมาก อ่ะนะคะ มารยาทภาษาอังกฤษหรือประโยคที่สุภาพนะสายอยู่ประโยคแรกนะคะ ก็คือ will you will you นักศึกษาเคยได้ยินไหม will you will you ก็คือการใช้กับอนาคต ซึ่งหมายความว่าแปลว่าคุณจะนู่นนี่นั่น คือใช้ในอนาคตอะค่ะ อย่างยกตัวอย่างที่เขายกมาให้ เขาบอกว่า Will you get a move on please? We are going to be late. คือพวกเราอาจจะต้องไป เราต้อง move นะ คือเราต้องเคลื่อนย้ายไปนะ ถ้าเรายังมาช้าหรือมีใครบางคนมาเลทเห็นไหมมันเป็นการคาดเดาสถานการณ์ที่อยู่ในอนาคตนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ดูนะคะ would you กับ will you นะคะ would you กับ will you คือใช้เหมือนกันแต่สถานการณ์ต่างกัน นี่เป็นมารยาทนะ ประโยคภาษาอังกฤษนะ Will you ก็คือแปลว่าคุณจะ would you ก็แปลว่าคุณจะ แต่สถานการณ์มันต่างกัน ต่างกันยังไง Would you ค่ะ เราจะใช้กับอดีต อันนี้ยกตัวอย่าง เขายกตัวอย่างมาให้ว่า Would you lend me an pencil please? I forget my pencil case at home. ก็คือขอโทษนะคะ ฉันขอยืม lend me นะคะ ขอยืมดินสอหน่อยได้ไหม เนื่องจากว่าฉันนะลืมไว้ที่บ้าน เห็นไหม มันเป็นเรื่องสถานการณ์ในอดีตที่เขาลืมอ่ะ ฉันลืมไว้ที่บ้าน ก็ขอยืมหน่อยได้ไหมเออ คุณจะให้ฉันยืมหน่อยได้ไหมคะ อะไรเงี้ย Would you หรือถ้าประโยคนี้อาจารย์แบบ can ที่แปลว่าสามารถอะค่ะ Can I rent pencils ก็ได้นะ อ่ะ ต่อไป Would you please เหมือนกันเลย มี please ตบท้ายก็ได้โปรด ได้โปรดนะคะ ถ้าตบท้ายมานะคะ ก็เป็นได้โปรด อาจารย์จะไปอย่างเร็วนะ เพราะว่าประโยคพวกนี้มันเป็นแค่เหมือนประโยคนำคำถามในมารยาทในการพูดเฉยๆนะคะ Could you please ก็คือ could you come into work this Sundays ประโยคนี้คือคุณสามารถที่จะมาเรียนมาทำงาน work these Sundays คือมาทำงานในวันอาทิตย์ได้ไหม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ อ่ะต่อ Could you possible possible ก็คือสิ่งที่มันแบบมันเป็นไปไม่ได้อะเป็นไปได้ possible นะ ถ้าเป็น impossible คือเป็นไปไม่ได้ possible คือเป็นไปได้ Could you possible เออมันเป็นไปได้ไหมคะ ที่คุณจะช่วยทำนู่นนี่นั่นให้ฉันหน่อย เห็นไหมมันเป็นประโยคเหมือนเป็นประโยคขอร้องอะนักศึกษา ถ้าเป็นคนไทยมันพูดได้มากง่ายมากเลยนะ มันคือประโยคอ้อน แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือจะมีศัพท์พวกนี้ในการขึ้นต้นนะคะ ข้อที่ 6 Would you kindly คุณพอจะช่วยทำนู่นนี่นั่นให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ คนไทยก็ใช้ประโยคนี้นะ แต่ภาษาอังกฤษก็คือ Would you kindly นะคะอุ้ยอุ้ย sorry sorry ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปนะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เอาละสุดท้ายค่ะ Would you mind? Would you mind? คุณจะรังเกียจไหม ถ้าเอิมฉันข้อแม้ blah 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 แต่แบบเออคุณจะรังเกียจไหมเออคุณจะเหนื่อยไหมคุณจะเป็นอะไรไหมนะคะ ก็จะใช้ประโยค Would you mind นะคะ อันนี้เป็นประโยคขึ้นต้นนะต่อไปค่ะจะเป็น being good listener นะคะ เขาบอกว่ามารยาทของการฟังที่ดี ซึ่งอาจารย์ก็ได้แปลมาให้แล้ว มารยาทของการฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ เราต้องการทั้งเป็นผู้ให้และผู้รับ เป็นผู้ฟังและผู้พูดที่ดีเช่นเดียวกัน เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาอาจารย์พูดถึงมารยาทของการพูดเนาะ อันนี้จะเป็นมารยาทของการฟังที่ดีนะคะอาจารย์แปลให้เรียบร้อย เขาบอกว่ามารยาทของจากการฟังที่ดีก็คือเป็น maintain eye contact เออ ก็คือเราต้องคอยสบตาเขาอยู่เสมอนะคะ มองตาเขาเวลาที่เราคุยกันมันเป็นมารยาททางสังคมมากเลยนะนักศึกษา เวลาที่เราจะคุยกับใครก็ตาม เราก็ต้องมองตาเขามองหน้าเขาเออดูอิริยาบถเขาไม่ใช่แบบ ไม่มีใครเราอยากคุยกับคนแบบไม่สบตามองหน้าอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ 2 Nod or interject on oscillation oscillation นะคะ คือพยักหน้าตอบรับ เออ เวลาพูดแล้วก็พยักหน้างึกงักงึกงักตอบรับเขาก็คือเหมือนกับเราสนใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งในมารยาทการเป็นผู้ฟังที่ดีต่อท้ายด้วย yes I agree อ๋ออืมฉันเข้าใจนะ มันถูกต้องนะ หรือ I know what you mean โอ้ยฉันรู้มันสำคัญยังไงอะไรเงี้ย มันเป็นแรงกระตุ้นให้คนที่ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกแฮปปี้ไปด้วย รู้สึกว่าคนเราอะค่ะ จิตวิทยาของคนก็คือการต้องการการยอมรับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนักศึกษา อันนี้เขาก็ต้องการการยอมรับเช่นเดียวกันนะคะ ประโยคต่อไปเป็น ask question during pause in the conversation ก็คือมีคำถามในการระหว่างหยุดพักสนทนาง่ายๆค่ะ ต้องไม่แทรกพูดอะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ การไม่แทรกพูดอะเพราะถ้าแทรกพูดไปมันก็ไม่มีมารยาทเหมือนเราเงี้ยคุยคุยอยู่แทรกพรวขึ้นมามันดูแบบโอ้ยข้อความขาดตอนเนาะสุดท้าย acknowledge another person triumphs by congratulating him ก็คือรับรู้เรื่องน่ายินดีด้วยการแสดงความยินดีนั่นเองดีใจด้วยนะ เวลาใครทำอะไรให้เราแล้วก็หรือเขาประสบความสำเร็จนะคะ เราก็อย่าไปอิจฉา <laughs> แล้วอ๋อดีใจด้วยนะ ดีจังดีใจด้วย มันทำให้ผู้ที่บอกเราเนี่ยเขาเกิดความภาคภูมิใจ แต่ว่าถ้าเราไปอิจฉาหรือไปอะไรก็ตามเขาก็จะรู้สึกหมั่นไส้อะเนาะใช่ปะอาจารย์เข้าใจถูกไหมนะคะอ่ะต่อเมื่อสักครู่พูดไปแล้วเกี่ยวกับอะไรนะ การเป็นผู้พูดที่ดีควรใช้ประโยคอะไร การเป็นผู้ฟังที่ดีควรใช้ประโยคอะไร ต่อไปค่ะ มารยาทในบทสนทนา ก็คือเวลาที่เราจะเช็คเขาเนี่ยว่า เฮ้ยเขาสนใจเราไหม เขาอะไรเราไหมนะสาดูง่ายๆ เหมือนคนไทยเลย Yowst <laughs> Yowst ตัวนี้คืออะไร Yowst ตัวนี้คือการหาวอะยาวเออมันเหมือนออกมันเหมือนภาษาจีนนะยาวหาวนะคะ หรือ stop making eye contacts เมื่อกี้ making eye contacts เวลาคุยก็คือถ้าเป็นผู้ฟังที่ดีกัน พูดแล้วมองหน้ากันใช่ไหมคะ แต่ถ้า stop making คือไม่สบตานั่นเองนะคะ glance around the room เออ เวลาเราคุยไปโอ้ยเขาก็ glance ใหญ่เลยนะคะ มองไปรอบๆห้องอันนี้คือมารยาทที่แย่มาก แล้วเราก็ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปค่ะ start backing away start backing away ก็คือเริ่มจะเดินหนีเราอะเริ่มจะเดินหนีเราไปอะเออ อันนี้เป็นมารยาทที่แย่มากนะคะ ไม่โอเคนะ stop responding ก็คือ stop respond เดี๋ยวนะ ถึงไหนเรื่องงง stop เอ้เมื่อกี้อาจารย์ไปใส่ อาจารย์ไปพิมพ์ใส่ไหนวะ stop response นะคือไม่ อ้าวสายไปไม่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เริ่มที่จะหนีเรานะคะ stop responding ก็คือไม่ตอบสนอง ไม่ตอบสนองนะคะ ไม่ตอบสนองอะไรเลย นั่งกระทึมกระทือนั่นนะคือเป็นมารยาทที่ไม่ดีมากๆเลยนะ Tap foot or point it ขยักส่งพิงไปมา อันนี้คือมารยาทหนึ่งที่แบบ เฮ้ย ทั้งคนไทยแล้วคนต่างชาติแหละ ไม่ชอบทั้งคู่แหละ นะ อันนี้อาจารย์สรุปแบบสั้นๆสุดๆเลยนะคะ หลังจากที่เตรียมการสอนมาก็คือ มีทั้งการเป็นผู้พูดที่ดีเราควรใช้ประโยคอะไรนะ ผู้พูดที่ดีนะคะ ควรมีประโยคอะไรบ้าง หรือควรตั้งคำถามประโยคอย่างไรบ้าง เห็นไหม would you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  could you could impossible พวกนี้นะคะ เป็นมารยาทในการใช้คำพูด การเป็นผู้ฟังที่ดีนะ การเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ สายตาควรต้องเป็นยังไง เวลาสบตาควรต้องเป็นยังไง ผู้ฟังที่ดีนะ สุดท้ายค่ะ อาการค่ะของอาการของคนที่เขาหลีกเลี่ยงหรือไม่อยาก เอ้ย อาการขอโทษ อาการของคนที่เขาไม่ต้องการพูดกับเรา หรือเราดูง่ายๆ เช็คเรทเขาง่ายๆว่า เอ้ย คนนี้จะไม่อยากคุยกับเรานะ เริ่มที่จะหนีเราไม่ตอบสนองขยับเท้าไปมาหรือพักเท้าพวกนี้ เราเห็นแล้วเราก็จะได้ถอยห่างออกมา จะได้ไม่ต้องคุยกับเขาเนาะ สุดท้ายจะเป็นเรื่องหัวข้อของ ตายมองไปที่ข้อสอบนู่น นี่ หัวข้อที่ครูหลีกเลี่ยงนะคะ ในการสนทนามารยาทในการสนทนาที่ดีก็คือ ความเห็นทางการเมืองค่ะ political opinion นะคะ ความเห็นทางการเมืองเราไม่ควรคุยกัน บ้านอาจารย์เนี่ยเสื้อหลายสีมากเลยนะ ซึ่งเราจะไม่คุยกันเรื่องการเมืองเด็ดขาด เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ต่อต้าน บางคนนะสาอาจารย์รู้จักเพื่อนคนหนึ่งทางออนไลน์ ปรากฏว่าพอคุยทัศนคติทางการเมือง เป็นเพื่อนที่ดีนะ ไปไหนไปเที่ยวไปมีการช่วยเหลือจุนเจือกันเขามาตอนนั้นอาจารย์อยู่แม่กลองเขามาหาอาจารย์ที่แม่กลองมีของฝากมีอะไร อาจารย์ไปเที่ยวบ้านเขาอาจารย์มีของฝากให้ แต่สุดท้ายค่ะ พอมาคุยทัศนคติทางการเมือง พอเราเริ่มรู้จักกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้น ปรากฏว่าค่อนข้างสวนทางแบบสุดโต่งอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่าอาจารย์เสียเพื่อนไปคนหนึ่งเพราะทัศนคติทางการเมือง โอ้อันนี้เรื่องจริง ต่อไปค่ะ หัวข้อที่เราไม่ควรที่จะคุยเลยนะ เป็น lifestyle pet privilege ก็คือหัวข้อเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง <laughs> ไม่น่าเชื่อ lifestyle pet นะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงของเราอะทำไมเขาบอกว่าไม่เกี่ยวหัวข้อเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ชอบ อ๋อ เข้าใจละ หมายถึงสมมติ <laughs> เราชอบอย่างอาจารย์เงี้ย อาจารย์ชอบงูอ่ะ อาจารย์รู้สึกว่าพวกงู พวกพายบอล พวกงูบอลบอลงูกลมๆมันน่ารักดี ไม่ใช่งูเห่านะ งูเห่าไม่เอา แล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าอาจารย์ชอบงู แต่เวลาอาจารย์ไปคุยกับแม่ แม่อาจารย์จะช็อกอะไรเงี้ย วันนั้นอาจารย์พาแม่ไปเที่ยวที่โรบินสัน แล้วเขามีแบบเหมือนสวนสัตว์มาเปิดคอลเลกชัน อาจารย์พาแม่วิ่งปรี๊ดไปเลยไปจับงูแม่กรี๊ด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 นะ เป็นหัวข้อสัตว์เลี้ยงที่เราชอบกับแม่ไม่ชอบนะ เราคุยกันเรื่องนี้ไม่ได้ อาจจะตายไปข้างหนึ่ง อาจารย์อ้อนจะเลี้ยงเลยนะ แม่ไม่ให้ <laughs> ต่อไป Age age <laughs> age นะคะ age ก็คือหัวข้อเกี่ยวกับอายุนั่นเองนะ อุ๊ยผู้หญิงบางคนและผู้ชายบางคนไม่ชอบนะ ที่เราจะคุยกันเรื่องอายุ แต่อาจารย์ก็เฉยๆนะ ถามมาก็ตอบได้ อายุ 20 <laughs> ต่อไปค่ะ weight weight นะคะ issues นะคะ weight ก็คือไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมก็ตาม อาจารย์เคยเห็นวลีในอินเทอร์เน็ตอะแบบน้ำหนักมันอยู่ที่ปากเราแต่ดันไปอยู่บนหัวคนอื่นอาจารย์ก็มันก็จริงเนาะเราอ้วนแล้วไงอะอร่อยอะเนาะต่อไป personal finance ค่ะ ไม่ใช่เราเพิ่งเจอกัน เธอเงินเดือนเท่าไหร่หรอ เธอมีตังกี่บาทหรอ อันนี้ก็เป็นการบั่นทอนการรู้จักกันไปได้เลยนะ Details about health problem ค่ะ ปัญหาด้านสุขภาพ อย่างเช่นเวลาเราเจอกันปุ๊บเราก็บอกโอ๊ยเราปวดท้องจังเลยปวดหัวจังเลย เจอกี่ครั้งก็ปวดท้องปวดหัวปวดท้องปวดหัวถามว่าเพื่อนอยากคุยกับเราไหม แน่นอนเพื่อนไม่อยากคุยหรอก เพื่อนก็สุดเลยอะอีนี่ มีแต่โรคมีแต่ความเจ็บป่วย ไม่มีใครชอบความทรมานเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่เป็นลักษณะนี้ค่ะนักศึกษาเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคุยกับเขานะ ควรหลีกเลี่ยงในการสนทนาเอาละจ้า แพร่มมากี่นาที โอ๊ยแต่ละ 20 นาที คอแทบแหกแพร่มมาไม่หยุดเลย ไม่ชอบเลยการสอนแบบนี้ มันสอนคนเดียว มันไม่มีแบบว่า take action จากใครอะไม่ชอบไม่ชอบนะคะ